สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นัสเมียโชครถแห่ฟาดเบาๆผัวที่ดีคือผัวเรา เรียกได้ว่าเพิ่งผ่านมรสุมครั้งใหญ่มาได้ไม่นานมานี้สำหรับนักร้องชื่อดังอย่างโชครถแห่หรือโชคโชคมงคลล่าสุดเจ้าตัวได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับพ่อและแม่เนื่องจากได้ไถ่ที่ดินและล้างหนี้ให้กับครอบครัวสำเร็จโดยหนุ่มโชคได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าครอบครัวพ่อแม่และภรรยาณัฐจุฑารัตน์ระบุข้อความว่าวันนี้เป็นวันที่ผมและนัทดีใจที่สุดเพราะไถ่ที่ให้ครอบครัวสำเร็จหมดหนี้หมดสินแล้วครับที่ผ่านมาพวกเราอาจจะเคยทำตัวไม่น่ารักและทำแม่เสียใจแต่จากวันนี้จะเป็นลูกที่แม่ภูมิใจที่สุดรักพ่อกับแม่นะครับทั้งนี้ในอินสตาแกรมของนัทภรรยาโชครถแห่ก็ได้อัปเดตแคปชั่นรักสามีเบาๆแต่ทำเอาชาวโซเชียลสงสัยว่าพูดถึงใครหรือเปล่าโดยระบุว่าผัวที่ดีคือผัวของเราผัวที่เป็นของเราคนเดียวผัวที่เราไม่ได้ไปเอาของใครเขามาแล้วก็ผัวที่เราไม่ต้องแชร์กับคนอื่นขอบคุณค่ะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ